ผม Q TAYMEE นะครับ วันนี้แต่งตัวสบายๆ เป็นพ่อบ้านนะครับ อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านกันนะครับ แนะนำเลยวันนี้กับ Roborock Dyad นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นถูบ้านในตัวเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นเปียกเอง พื้นแห้งเอง หรือว่าคุณทำอะไรหกพื้นนะครับ บอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหาครับ บอกเลยว่าพ่อบ้านแม่บ้านควรจะมีตัวนี้นะครับ สบายแน่นอน
ก่อนเริ่มใช้งานก็อย่าลืมชาร์จให้เต็มด้วยนะครับ ด้วยแท่นชาร์จที่เป็นแบบยกเสียบลงล็อกครับ มันก็จะตั้งได้ไม่ล้มด้วย ตัวเครื่องเองสามารถเปลี่ยนให้พูดภาษาไทยได้นะครับ โดยการกดปุ่มด้านล่างค้างไว้จนมีเสียงพูดขึ้น
Press and hold. Change language mode.
จอจะแสดงผลตัวเลขนะครับ กดปุ่มด้านล่างไปเรื่อยๆ จนถึงเลขที่ 15 ครับ
กดเปลี่ยนภาษา
จากนั้นกดปุ่มด้านล่างค้างไว้จนเขาแจ้งว่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว
กดเปลี่ยนภาษา โหมดค้างไว้เลือกภาษาไทยแล้ว
ในการใช้งานก็เติมน้ำให้เต็มถังน้ำด้านบนครับ ซึ่งเป็นที่เก็บน้ำสะอาดครับ ใส่กลับให้ตรงกับล็อกให้ดังแก๊กเลยนะครับ แล้วก็สามารถเริ่มใช้งานได้เลยครับ โดยการกดปุ่ม power ครับ ก็จะสามารถเริ่มทำความสะอาดพื้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ดูดแรงมากๆครับ กับ Dual Motor แรงดูดถึง 13,000 ปาสคาลครับ แรงมากๆ และเป็น roller คู่แบบเต็มพื้นที่นะครับทำให้ทำความสะอาดขอบต่างๆได้ดีโดยเริ่มต้นเนี่ยเราใช้เป็นโหมดอัจฉริยะหรือว่า auto นะครับ มันจะสามารถ detect สิ่งสกปรกได้เองครับ บนพื้นว่าเป็นของแห้งของเปียกต้องใช้แรงดูดเท่าไหร่นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถดูดได้หมดเลยครับ โดยไม่ต้องกังวลอะไรเลย สามารถเลือกอีกโหมดได้ถ้าต้องการความแรงขั้นสูงสุดก็คือ Max นั่นเองครับ ดูดแบบเต็มพิกัดทดสอบการด้วยโหมด auto นะครับ อย่างเช่นเราเจอฝุ่นหรือเศษอาหารของแข็งทั่วไปอันนี้สบายๆดูดได้ปกติอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าอย่างไปเจอโจทย์ยากอย่างเช่นชากาแฟ6หรืออย่างในคลิปเป็นชานมนะครับโอ้โหอะไรที่เป็นนมผสมนี่มันจะมันเช็ดยากนะฮะมันจะเลอะไปหมดเลยถ้าเช็ดไม่ดีนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงดูดไปเลยนะครับโอ้โหดูดไปง่ายๆเลยดูครับสะอาดเกลี้ยงฮะโอ้โหเรียกว่าพื้นนี่เอี่ยมอ่องสวยงาม test แบบโหดๆบ้างนะครับมีซอสบ๊วยมีซอสบาร์บีคิวแล้วก็ซอสดำหนืดๆของเกาหลีนะครับต้องบอกว่าอันนี้ผมทดสอบโหดมากจริงๆนะครับชีวิตจริงคงไม่มีใครทำหกอะไรขนาดนี้นะครับอันนี้เป็นตัวยากเลยลองมาทดสอบการดูดกันนะครับรอบแรกเนี่ยต้องบอกว่ายังเห็นพวกซีอิ๊วดำติดอยู่เพราะว่าแน่นอนสีมันเข้มนะครับแต่ว่าพอถูไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนฮะสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดในทีเดียวเพราะว่ามีเรื่องของซีอิ๊วดำหนืดๆอยู่นะครับแต่ถูไปเรื่อยๆก็สะอาดแล้วก็อย่าลืมล้างไม้ด้วยพอเอาน้ำเสียมาทิ้งนี่โอ้โหเห็นหมดเลยซีอิ๊วดงซีอิ๊วดำนะครับเขาก็ทำความสะอาดออกมาจากไม้หมดเลยครับเยี่ยมมากๆรวมไปถึงตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับแต่ว่าเป็นข้อดีนะครับที่เราใช้น้ำหนักของเขาเนี่ยทำให้มีแรงกดลงไปในพื้นนั่นเองทำให้ทำความสะอาดพวกคราบแน่นๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำหนักจะเป็นปัญหาเพราะว่าเวลาใช้งานเนี่ยตัวเครื่องเขาเดินหน้าถอยหลังเองได้อย่างอิสระครับส สบายๆ แถมหัวทำความสะอาดเองก็สามารถบิดไปมาได้ 180 องศาครับทำให้เราสามารถเลี้ยวไปมาได้อย่างอิสระง่ายดายสะดวกสุดๆ ควบคุมง่ายครับ แถมเขายังออกแบบขาตั้งมานะครับ แค่ดึงออกมาง่ายๆ ก็สามารถตั้งได้เลยครับ เรียกว่าออกแบบมาอย่างดีนะครับทำให้เราสามารถตั้งแล้วก็ถอดถังน้ำสะอาดน้ำสกปรกหรือว่าถอด roller ได้ง่าย ๆ เลย ถูกกับสรีระของมนุษย์ของเราครับใช้งานเสร็จแล้วกดปุ่มรูปน้ำครับ ให้ทำความสะอาดตัว roller ให้สะอาดเอี่ยมอ่องได้เลยครับ ง่ายมากๆ
กำลังทำความสะอาด
ทำความสะอาดได้สะอาดจริงนะครับเพราะใช้เวลาประมาณ 2 นาทีครึ่งเนี่ยนะฮะก็จะทำให้เห็นเลยว่าน้ำที่เราเช็ดอย่างช้าไปเนี่ยมันมาอยู่ในที่เก็บน้ำสกปรกเรียบร้อยนะครับ ก็เรียกว่าทำความสะอาดชานมต่างๆ ออกจากตัว roller เรียบร้อยครับเวลาทำความสะอาดไปเรื่อยๆเนี่ยถังเก็บน้ำเสียเนี่ยมันก็จะเต็มมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์อย่างที่เห็นนะครับ เพียงแค่ถอดตัวถังน้ำสกปรกออกนะครับ เอาไปเททิ้งฮะแล้วก็เอากลับมาใส่ใหม่ง่ายๆเลย Roborock Dyad มากับแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้ยาวนานประมาณ 35 นาที และใช้เวลาชาร์จให้เต็มประมาณ 4 ชั่วโมงครับ Roborock Dyad มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ นั่นก็คือเวลาอย่างพวกใต้เตียงหรืออะไรที่แบบต่ำมากๆเนี่ย เจ้า roborock dyad จะเข้าไปไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าจะติดตรงบริเวณถังน้ำอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือเขาไม่สามารถงอลงมาได้แบบสุดๆนะครับ คือถ้ากดลงมาสุดๆเนี่ยไอตัว roller ด้านหน้ามันก็จะยกขึ้นนะครับทำให้ทำความสะอาดไม่ได้นั่นเองครับ
มาดูราคาของเขากันดีกว่านะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ารับประกันนานสูงสุดถึง 3 ปีเต็มนะครับ ราคาอยู่ที่ 22,900 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มเลย เพราะว่าเราใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ ก็แนะนำมากๆนะครับ ตัวนี้ Roborock Dyad สำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่รักความสะอาดนะครับ ตัวนี้จะเข้ามาทุ่นแรงและก็เวลาของคุณได้เยอะเลยนะครับ คือไม่ต้องมากวาดรอบนึง ถูรอบนึงนะครับ ไหนต้องมีไม้กวาดแยก ไหนต้องมีไม้ม็อบแยกอีกไม่ต้องครับ รวมกันอยู่ในตัวเดียวกับ Roborock Dyad ตัวเดียวครบจบครับ